จนเพราะไม่มีคืออะไร ทำไมจนเพราะไม่มี ความจนเหล่านี้แต่ละอย่างให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น เช่นความยากจน ซึ่งบางคนคงจะรู้ฤทธิ์เดชมาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มแต่การใช้จ่ายกินอยู่นุ่งห่ม แสนจะฝืดเคือง ก็เงินทองใครๆก็ยกย่องว่าเป็นแก้วสารพัดนึก ถ้าขาดเสีย ขาดไปแล้ว ขาดเลยนึกอะไรไม่ได้ ถึงได้ก็เพียงแต่นึก แต่ไม่ได้ตามที่นึก เหมือนได้สมบัติในยามฝัน เศรษฐีในใจแล่นไปบนบก เหมือนได้สมบัติในยามฝัน เอาจริงจังอะไรไม่ได้สักอย่าง